ก็ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาในช่อง วิถีไทยคนไกลบ้านแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันครับของการทำงานตามปกติครับ แล้วก็ถ้าไม่ทำแตงแล้วก็มาทำพริกครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูวิธีและขั้นตอนการ เอ่อ เด็ดแหนงพริกครับ แหนงพริกแหนงแรกเลยครับของปี นี้เราก็ปลูกพริกมาได้ สองอาทิตย์แล้วครับ ก็สองอาทิตย์วันนี้พอดีครับ ก็ที่วางไปก็รากมันก็เริ่มยึดกับหมอนแล้วครับนี่ ครับ ครับผม หนุ่มเหนือครับ ครับ ครับ สาวสวยประจำโรลลิ่งครับนี่ <laughs> ครับนี่ก็กำลังช่วยกันเด็ดแหนงแต่งแหนงแรกครับ เพื่อที่จะอันนี้จะเป็นพริกพริกใหญ่นะครับพริกเอ แอปเปิลพริกหวานอย่างบ้านเราแหละ มันเป็นพริกใหญ่อันนี้ ทีนี้ก็จะเป็นการเอาแหนงไว้สองแหนงครับ อันนี้อันนี้มันมาสองอาทิตย์ครับมันก็ยังไม่แหนงก็ยังไม่ออกนั่นเท่าไหร่เนี่ยมันนี้สามแหนงเราก็จะเอาไว้สองแหนงครับขั้นตอนของเขา ไว้สองแหนงครับแล้วก็เอา จะบอกนะครับนี่มันมันมันมีแหนงอยู่ ขึ้นมาสองแหนงครับบางต้นก็มีสามแหนงสี่แหนงแล้วแต่มันจะขึ้นมาแต่เราเอาเด็ดออกแค่สองแหนงครับเนี่ย แล้วก็ดอกดอกงามนี่ก็จะเอาออกก่อนครับ เนี่ยเอาออกแบบนี้ครับแล้วก็จะให้เหลือไว้สองแหนงแต่มันก็จะมีเชือกอยู่ครับนี่เชือกที่เขามัดไว้ เราก็จะมามัด เพื่อที่จะแยกหนึ่งต้นเป็นสองแหนง หนึ่งต้นสองแหนงนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราได้ไปเด็ดเออ พริกใหญ่แล้วเนาะ นี่ก็จะพาเพื่อนๆมาดูขั้นตอนการเด็ดของพริกน้อย พริกน้อยมินิ นี่ก็ถ้าพริกใหญ่จะไว้สองแหนงนะครับเนาะอย่างที่ว่านี่อันนี้พริกใหญ่เราจะไว้สามแหนง อันนี้ก็ เป็นเชือกครับเชือกที่ได้ผูกกันแล้ว ได้ผูกเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะถ่ายเออตอนผูกเชือกให้เพื่อนๆได้ดูอันนี้ผูกเชือก นี่ นี่ครับผูกเชือกแล้วผูกขึ้นไปนี่นี่ก็จะเป็นขั้นตอนของไว้ เด็ดแหนงออกนี่ มันจะมีอยู่สามต้นครับ ไม่ใช่สามต้น มีอยู่สามแหนงขออภัยผู้ผิดนี่ครับเราก็จะเด็ดแหนงก่อนแหนงแรก นี่ นี่ครับวิธีการเด็ดนี่จะมีสามแหนง ต้นหนึ่งจะมีสามแหนงเด้อ แล้วก็เน็ตเด็ดแหนงที่อันที่ว่า เราไม่ต้องการนะเอาออก อาจจะช้าๆให้ผู้ชมก็ได้ดูด้วย เดี๋ยวช้าๆเดี๋ยวเออนี่นี่นี่สามเดี๋ยว นี่สามแหนงครับเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวไว้สามแหนงอันนี้เชือกเราผูกแค่ เอ่อแหนงเดียวอยู่ เดี๋ยวตอนนี้ต่อไปเราก็จะผูกแหนงที่สองแล้วก็แหนงที่สามครับเชือก ทำตามขั้นตอน กำลังนั่งเด็ดกันอยู่ เนี่ย เราพากันนั่งรถทำครับมันยังน้อยอยู่ก็นั่งรถทำกันอยู่ โน่นทำมาจากทางนู้นนะครับนู่น ดูเนื้อที่ที่พวกผมทำแล้วนี่ป้าก็คิดว่าอยู่ประมาณ อืมประมาณเท่าไหร่ดีเนาะดู <laughs> ผมก็กะไม่ค่อยถูกเนาะ ประมาณยี่สิบไร่ได้ไหมน่าจะเห็นจะได้อยู่นะครับ ยี่สิบไร่นี่ครับ เนี่ยที่ผมทำกันอยู่เนี่ย ทั้งหมดเนี่ย อ่ะพามาดูขั้นตอนการเด็ดแหนงนะครับเนาะ อ่านี่
ครับนี่มหาเทพครับนี่คือเทพมืออันดับหนึ่งของโรลลิ่งครับนะครับ
อ๋อครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ให้เสียนเขาเสียนนิ้วหายเขาบรรยายให้ฟังครับอ่ะ
เด็ด นะครับ
เอาลอง
เด็ดให้มันเหลือ นี่ที่เราเด็ดไว้ อันนี้เอาไว้นะครับไว้เวลาผูกเชือกครับ
เอออ่ะลองนี่
นะครับเวลาเราผูกเชือกถ้าเรา
นี่ครับผูกเชือก
เนี่ยครับเวลาเราผูกมันก็จะง่ายครับ
อืม
นี่ครับ
นี่
แต่ว่าถ้าลองเราเอาเอาแหนงออกสั้น นี่สมมุติว่าเราออกสั้นนะครับ
อืม
เวลาเราผูกเชือกครับ มันก็จะหลุดครับ
อืม อ๋อ
ก็จะหลุดเราก็เลยทิ้งเอาไว้ครับ
ต้อง เอาไว้สามแหน่งเนาะ
ครับไว้สามแหนงครับพริกไอ้
อันนี้ พริกมินิ
มินิเบลครับ
มินิเบล
มินิเบลครับไว้สามแหนงครับ
อ่า
ก็พริกหยวกบ้านนี้นะครับพูดง่าย
อ๋อ
ครับเหมือนพริกหยวกบ้านนี้ครับ แต่ หวานครับทานง่าย
นี่ อ่ะอันนี้อันนี้นี่เด็ดแล้วครับนี่เด็ดแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้เอากิ่งที่ยังไม่เด็ดนี่ดูดูยังไม่เด็ดจะลกอย่างนี้ครับ
ดิดแล้วครับนี่เอาไว้ นี่ครับ นี่ครับ
เด็ดออก
นี่ครับยังไม่เด็ดครับมันจะหนาลกครับว่าเอาไว้หลายวันแล้วครับ
อ่า นี่ครับกิ่งกิ่งนี้เด็ดออกเด็ดออกครับเหลือไว้แค่สามกิ่ง พริกใหญ่เหลือไว้สอง พริกน้อยไว้สามครับ สาธิตโดยนิ้วหายครับ โอ้ไม่ใช่เซียนนิ้วหายครับ
เป็นนิ้วหัก ยอดครับ